นี่เป็นห้องอะไรวะเนี่ยดูดิ โอ้โห ดูดิโรงงาน เอ้ยมันมีปฏิกิริยาตอบโต้เราอ่ะอ๋อ นี่ไงทางเข้าอะไรเนี่ยเขามีห้องเอเจนซี่ว่ะ ท่านผู้ชมเห็นอะไรข้างหลังไหมนี่คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เข้ามาใหม่ใน Brookhaven นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในโรงไฟฟ้านี่มันมีอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูมุมกล้องมุมนี้กันว่ามันจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ โอ้ my god มันผมจะเห็นคนคอมเมนต์แวบๆอยู่นะว่ามันจะเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่จะเข้ามาใหม่นะท่านผู้ชม โอ้โห มันจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเห็นจุดเกิดไหมด้านนู้นนะบางคนอาจจะถามหานะนี่จุดเกิดอยู่แถวนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมวิ่งผ่านร้านแฮมเบอร์เกอร์มาผ่านสนามบินมานะท่านผู้ชม ลอดใต้สะพานนี่มาก็เลยเนี่ยก็จะมาเจอกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้ว เออใครชอบโอ้ยจะวิ่งชนพุ่มไม้ ใครชอบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี่ก็กดไลค์หน่อยดีใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมทีนะท่านผู้ชม เข้ามานะท่านผู้ชมมันก็จะเป็นนี่เดี๋ยวอันนี้มันกั้นทำไมอ่ะเปิดไงอ่ะเปิดไม่ได้เออ หรือเราต้องมานี่วะ เอ้ามันมันจะขึ้นลงขึ้นลงอะไร อ๋อมันจะขึ้นลงอัตโนมัติ อะไร บางทีมันหลอนปะวะ เอ้า ระบบไหนวะเนี่ยที่นั่งรปภเรามีอะไรไหม มีหวอมีปืนมีความลับอะไรหรือไม่อ๋อนี่ไงปุ่มแดงรปภเปิดรักษาความปลอดภัยด้านหน้าก็จะเป็นเป็นแบบนี้เลยนะไม่มีอะไร เปิดประตูเหล็กเห็นไหมปิดดีกว่านี่มาดูในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กันนะผู้ชมมันเข้าไปไง เฮ้ยประตูเปิดให้เราเลยเหรอเนี่ย
Wow.
อุ้ยโอ้ไม่ดูดีเข้ามาก็จะเป็นโซฟาอันนี้เป็นกระจกอะไรวะเนี่ยเปิดปิดไฟได้ด้วยนะเฮ้ย เปิดปิดเฉพาะจุดนะท่านผู้ชมนะไม่ได้มืดไปหมดเว้ยนี่มันจะมีชุดให้เราใส่ด้วยด้วยเนี่ย ใส่ชุด ปุ๊บ ใส่หมวกเฮ้ยใส่หมวกด้วยนี่มันใส่หมวกให้ด้วยเหรอเนี่ยปิดหน้าปิดตาเลย อันนี้มันนี่เป็นไอเทมใหม่ไหมเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะตรวจขึ้นรังสีอะไรสักอย่างนิวเคลียร์นะท่านผู้ชม อันนี้เหมือนจะเป็นเขตอันตรายแบบไว้มารับของอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมนี่มันเหมือนอันนี้ประตูนี้น่าจะเป็นประตูแบบไว้ไว้รับอะไรแบบหรือเปล่านี่ประตูใหญ่เห็นไหมโอ้โหดูดิโรงงาน โรงงานนรกชัดๆคือแม่น้ำเขียวๆนี่คืออะไร เออเนี่ยแล้วโซนนี่แหละ อ๋อประตูนี่คือทะลุกันหมดเลย โอ้โหท่านผู้ชมผมตื่นเต้นเหลือเกินว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วยดูดิผมจะดูอันไหนไปก่อนวะเนี่ยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของเรา แล้วบ่อน้ำเขียวๆอะไรมันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยอันนี้มีช่องเปิดลงไปอีกเหรอโอ้โหไปลงไปอีกเดี๋ยวค่อยลงผมดูห้องพวกนี้ก่อนละกันนี่ไงห้องน้ำ บ่อเขียวๆท่านผู้ชมสามารถลงไปได้ แต่ต้องใส่ชุดป้องกันนิวเคลียร์ <laughs> ตัวตัวตัวชั้นเหลือง เอ้ยมันมีปฏิกิริยาตอบโต้เราอ่ะอันนี้ห้องปิดอ่ะ เข้าไม่ได้มันเหมือนมันจะต้องมีความลับอะไรแน่ๆเลยท่านผู้ชมและประเด็นคือผมหลงทางแล้วนะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมวิ่งไปไหนต่อวิ่งไปไหนอันนี้เป็นฉายแสงอะไรวะอันนี้อะไรแฟนฮัลโหลเปน่าจะล้างน้ำแฟนนี่จะพัดลมหรือเปล่าโอ้ไม่สดชื่นเหลือเกินห้องไหนเป็นห้องไหนเนี่ยท่านผู้ชมตอนนี้มั่วไปหมดนะอันนี้ก็เหมือนในห้องนี้เรามานั่งฉีดได้นะฉีดสเปรย์ฉีดอะไร น่าจะแบบออกมาจากโรงงานนิวเคลียร์หรือเปล่าแบบทำความสะอาดตัวเงี้ยใช่ไหมวะเอออันนี้เหมือนจะมีขึ้นไปอีกนะผมยังดูไม่สุดเลย แล้วห้องนี้ล่ะห้องนี้คืออะไรอ๋ออันนี้ออกมาด้านหลัง ด้านหลังโรงงานนิวเคลียร์ของเราไหนอันนี้ที่ที่ตรวจ อุ้ยไงนิวรังสี เขาเรียกรังสีหรือเปล่าเห็นไหมมันขึ้นเตือนสีเหลืองๆนี่ท่านผู้ชม ถ้าเราออกมามันจะไม่เตือนมันจะเป็นสีเขียวเห็นไหม ถ้าเราเข้าไปมันจะเป็นสีเหลือง เราเหยียบไม่ได้นะเลยตัวเราเรืองแสงนะ ตอนนี้ผมก็วิ่งผ่านไปหมดนะท่านผู้ชม ประตูก็เปิดโอ้โหมันใหญ่มากท่านผู้ชม วิ่งดูไม่หมดเลยนะด้านล่างเนี่ยโอ้ไม่กอด เอ้าอันนี้ก็ออกมาข้างหลัง อันนี้เป็นเตา เออปฏิกรณ์อะไรก็ว่ากันไป ไปดูเป็นแต่ละห้องนะท่านผู้ชมนะฮะนี่มันเป็นห้องควบคุมอะไรได้ปะวะ เอาเอาเอาตัดระบบไฟเป็นกรรม เอาเปิดไม่ได้เลย เออเปิดได้อยู่ ตกใจหมดไฟช็อตเลย <laughs> ปุ่มนั่นนู่นนี่เยอะแยะผมว่ามันต้องมีความลับอะไรสักอย่างแน่ๆท่านผู้ชมเราจะไปดูชั้นบนก่อนดีกว่าเขาไปดูชั้นใต้ดินนะผมว่าไปทัวร์ไปทัวร์เรา โอ้โห ใหญ่นะเนี่ยอันนี้เป็นห้องควบคุมอะไรอีกวะ ห้องควบคุมพลังงานหรือเปล่า นี่คันเอาเอาขึ้นไฟหนึ่งพันกิโลวัตต์เปิดปิดอะไรได้ปะ ไม่มีปุ่มให้กดได้เลยที่มีกาแฟพนักงานด้วยนะ เป็นเครื่องนั่นนู่นนี่นะท่านผู้ชมไปดูการทำงาน ของอะไรต่างๆอันนี้ก็จะออกนอกห้องไปก็จะปีนบันไดลงใส่ท่อเล่นได้ด้วยเอ้ยเปิดปิดได้ด้วยเนี่ยเห็นไหม เออว่ะ ผมว่ามันต้องมีอะไรให้ทำแน่นอน แล้วในนี้เราเข้าไปได้ไหมวะเหมือนมันจะมีบันไดข้างในด้วยท่านผู้ชม โอ้โหห้องแบบใหญ่อะ ผมหาเรื่องเข้าไปในเตาดิ โหแต่ห้องนี้ก็มีว่ะโซนด้านเนี้ยเป็นห้องครัวห้องกินข้าวห้องพักผ่อนห้องน้ำตู้เป๊ปซี่อันนี้เป็นห้องโล่งๆนะตรงเนี้ยโอ้โหห้องควบคุมนี่ดูดิเยอะแยะมากมาย นี่เป็นห้องแม่บ้านเรา โอ้โหท่านผู้ชม เปิดได้ป่ะเนี่ยเออนี่ไงเปิดเตาเปิดเตาเปิดดี เร็วเปิดไงวะจะเข้าไปข้างใน หาเรื่องนะ <laughs> เข้าไม่เป็นวะ เพราะว่ามันต้องมีวิธีแน่นอนเอาเอาหล่นหล่นโอ้โหขึ้นใหม่ หวังว่ามันจะไม่มีอะไร หวังว่ามันจะไม่มีอะไร ไอ้ข้างหลังนี่เป็นห้องอะไรอ๋อมันจะทะลุกันอันนี้อันนี้อันนี้เราดูละว่าเราน่าจะดูทั่วแล้วแหละอันนี้ก็ออกมาชั้นสอง เฮ้ยอันนี้มีต่อเข้าไปอีกเหรออันนี้อะไรนี่หมุนละ มันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอท่านผู้ชมห้องในชีวิตจริงท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เปิดปิดนั่นนู่นนี่นะ โอ้โหยังเยอะเลย มันจะก็ไต่แบบนี้ไปเรื่อยๆดูดิ มันเหมือนจะมีควันขึ้นมานะโอ้โห มีบันไดมี โอ้โหทับซ้อนไปหมดท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าผมจะพาทัวร์หมดหรือเปล่านะผมก็ไม่มั่นใจห้องห้องมันซ้อนกันอันนี้น่าจะเป็นลิฟต์ที่เราดูในนั่นนะอันนี้น่าจะเป็นห้องแบบ อ๋อคอยสังเกตการอะไรก็ว่ากันไป อ๋อไอ้ลิฟต์นั่นมันจะไปทะลุแล้วข้างล่างแน่เลยใช่ไหมอ่ะยังไม่ใช่นี่วะลงไปอีกลงไปอีกก็เจอกับห้องเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยเออ ที่เรามาแล้วลงไปอีกก็จะเจอกับชั้นแรกมันลงมีลงไปอีกไหมมันไม่มีนะน่าจะหมดแล้วห้องที่พาดูนะก็จะเหลือที่ที่อันใต้ดินนะผู้ชมที่ผมพาดูใช่ปะวะ นี่นี่ห้องนี้เราต้องเปิดตรงนี้ประเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามัน เป็นอะไร โอ้ห้องอะไรวะเนี่ยโอ้ไม่ทำไมมันดูซับซ้อนเหลือเกิน มันดูมีอะไรหรือไม่ ทำไมมันจะดูหลอนๆนะเฮ้ย อันนี้คือขึ้นไปไหนเนี่ย เอ้า เป็นทางขึ้นอยู่นี่นี่หว่าโอ้โหท่านผู้ชมมันมีอะไรปะเนี่ย ทำไมมันยาวเหยียดจังวะเหมือนมันจะเป็นห้องทะลุกันเฉยๆนะ น่ามีอะไรมั้ง เอ้ามาทะลุตรงเนี้ย ในผมคอแบบเปิดมุมมองนี่ดิเป็นห้องอะไรวะ จะแบบทะลุกันนะท่านผู้ชมและอันนี้ล่ะ อ๋อนี่ไงทางเข้าอะไรเนี่ยเขามีห้องเอเจนซี่ว่ะ มันออฟไลน์อยู่เราต้อง ดูว่ามันแบบเข้ามาห้องนี้ยังไงเออว่ะเนี่ยเราต้องเข้ามาตรงนี้ให้ได้ก่อนมีความลับให้เราหาแล้วว่ะท่านผู้ชมเออว่าน่าสนใจว่ะ เราต้องมาหาความลับนะเนี่ย สิ่งที่เรายังไม่ได้ดูอีกนะท่านผู้ชมก็คือของพวกในกล่อง prop นะเว้ย กล่อง prop กล่อง prop ออกไปดีก็มันต้องกระเป๋ากล่องนี่นะของที่เข้ามาใหม่ก็จะมี item อันนี้นะที่ผมถืออยู่นี่แล้วก็กล่อง prop อืมกดมาตรงที่รูปกล่องเฟี้ยวฟ้าวประกายวิบวับแล้วก็จะมีถังอันนี้เออที่เข้ามาใหม่แล้วก็ เป็นไอ้นี้ มันจะเป็นแบบมันเป็นที่เปิดอะไรนิวเคลียร์ของเราท่านผู้ชมสามารถเปิดปิดได้นี่เห็นไหมเออเปิดปิดได้ก็จะมีอะไรเนี่ยเป็นสวิตช์อะไรเปิดปิดอะไรก็ว่ากันไปนี่สามารถเอามา roleplay ได้อันนี้คืออะไรอุ้ยทำไมมันใหญ่จังอะเตาปฏิกรณ์อะไรสักอย่างหรือเปล่านี่ไงที่ผมไปเปิดสวิตช์เล่นอันนี้น่าจะเป็นอันเล็กนะอันนี้ก็น่าจะเป็นชุดนะท่านผู้ชมนะชุดเราเอาแบบเอามาใส่ได้ถ้าเราคลิกมันจะใส่ให้เราได้เออใช่ไหมวะผมลองรีตัวละครผมเป็นแบบเดิมเนี่ยคลิกชุดปั๊บ คลิกชุดใส่ได้นั่นเห็นไหม แบบดีพอบแบบเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นเตาปฏิกรณ์อันนี้ใหญ่ปะวะอันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่อันนี้เป็นไฟสัญญาณ นี่สามารถเอาไปใส่รถเป็นหวอได้นะท่านผู้ชมนะเออว่ะน่าสนใจถ้าในกระเป๋าเราไม่น่ามีมันก็มีประมาณเนี้ย อืม ของที่ผมเอามาวางก็ดูมีอะไรอยู่นะ เกี่ยวกับโรงงานนิวเคลียร์นะ เดี๋ยวความลับเอเจนซี่เราไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ค่อยว่ากันนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะมีอะไรหรือไม่นะ แต่ของที่ผมพาดูผมก็ว่ามันมันใหญ่ดีนะ ผมไม่รู้ว่าจะพาเดินทั่วหรือเปล่านะเจ็บประมาณนี้ โรงงานนิวเคลียร์ถือว่าใหญ่มากนะท่านผู้ชมนะ มันอยู่โซนที่แบบอยู่ไกลมากนะผมไม่รู้นะทำไมว่าเขาจะเอาอะไรแบบนี้มานะ ก็น่าตื่นตาตื่นใจดูนะ เออ หรือมันมีที่ไหนเพราะว่าที่ผมยังไม่ได้ไปท่านผู้ชม เอิมเอิมแต่ผมอยากรู้ว่ามันเข้าไปในห้องนี้ยังไงวะ ผมสงสัยว่าผมคอยสักตั้งนี่ผมเอาถุงนอนได้ปะเออถุงนอนถุงนอน วางเข้าไป ถุงนอนวางไม่ได้นะ วางได้แต่ตรงเนี้ย วางแถวนี้ไม่ได้ เอา เออแล้วห้องนี้แหละคือห้องอะไรวะผมลองเอามุมมองกล้องนี้ไปดูดิ อ๋อท่านผู้ชมดูดิ นี่เป็นห้องอะไรวะเนี่ยดูดิ เออว่ะกล่องดำๆยังไม่รู้วิธีเข้านะเอาอันนี้ก็ทะลุหลัง ในเตานี่มีอะไร พัดลม ในข้างในนี่ก็จะเป็นแท่งอะไรสักอย่าง อีกหลายที่ที่เรายังไม่ได้ดูดิท่านผู้ชม มุดลงไปก็จะเป็นห้องทางเดินนั่นนู่นนี่ เออว่ะค่อยว่ากันค่อยว่ากันมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์กัน subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจะไปโอเค ไปเลยไปเลยถ้าใครชอบก็ลองมา เดินชมดูกันได้ โอเคไปเลยไปเลย